สวัสดีวันนี้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ วันนี้มาพร้อมกับเมนูที่เพื่อนๆเรียกร้องกันมาใน ไอ จี นะจ๊ะพอดีว่าลงรูป strawberry shortcake ลงไป แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่หวายคะทำหน่อยเถอะนะคะ อะไรแบบนี้ ซึ่งตอนแรกไม่ได้กะจะทำลง channel แต่ขนาดนี้แล้วก็ต้องทำปะวะ ต้องทำ โอเค ใจเย็นนะตัวซอสที่ทำมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะจ๊ะ ในส่วนของเจ้าตัว strawberry cake ตรงนี้เนี่ยเราจะทำเนื้อเป็นเค้ก sponge วานิลาก็มาดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมอย่างแรกของเราก็คือไข่ไก่สองฟอง ตามด้วย เอส พี อีกเจ็ดกรัมนะจ๊ะป้ายลงไปเลยจ้าจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการตีให้เขาเนี่ยมีลักษณะที่ดูขึ้นฟูฟองมันดูเล็กๆละเอียดละเอียดนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปหกสิบกรัมใส่ลงไปเลย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตีให้เขามีลักษณะที่ดูข้นขาวขึ้นนะจ๊ะ ตอนนี้ตอนนี้มันดูข้นหนืดขาวขึ้นแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนผสมของของเหลวเลย ค่อยๆหยอดเขาเป็นสายเนอะระหว่างที่เราตีไป ก็จะมีนมสดสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตีต่อจนถึงระดับ ribbon stage เนอะวิธีการตีแบบนี้เนี่ยเราตีแบบ sponge cake ปกติเนอะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใส่ เอส พี เนี่ยสามารถทำตามวิธีเราได้เลย เอส พี เนี่ยมันจะเป็นสารเสริมในเค้กเนอะมันจะช่วยทำให้เค้ก sponge มันอยู่ตัวมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้ใส่ เอส พี เลยนะเพื่อนไม่สามารถที่จะรอเค้กอบได้คือต้องเอาเข้าเตาอบทันทีเพราะว่าเดี๋ยวเค้กที่ตีมามันจะยุบตัวลงเฮ้ลักษณะประมาณนี้ยกตะกร้อขึ้นมาวาดแล้วเขาไม่จม คือแบบตั้งใจจะวาดให้เป็นโบหลายคลิปแล้ว หรือว่าเพื่อนๆเอาเป็นพยางมาแล้วก็กรีดเขาแล้วเขาแบบว่าให้ผสานเข้าหากันจนเนียนกริบอะใช้ได้แล้วโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราตีจนถึงจุดที่ได้โอเคแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะทำการร่อนแป้งลงไปนะจ๊ะก็จะมีแป้งเค้กห้าสิบกรัมผงฟูเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา ใส่ลงไปในเนื้อเค้กเลยใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยเปิด speed ตามๆผสมเขาให้เข้ากันเลยจ้าเอาแค่ผสมเข้ากันพอเนอะปาดเก็บอ่างสักเล็กน้อยให้เพื่อนๆเนี่ยทำการไปละลายเนยยี่สิบห้ากรัมมาเนอะอันนี้เราแนะนำว่าให้ใช้เป็นเนยที่อุ่นๆเลยคือเหมือนเพื่อนๆ warm เตาอบก่อนที่เราจะตีใช่ไหมเพื่อนก็นำเนยใส่เข้าไปเลยแบบนี้ก็จะทำให้เราประหยัดไฟไปได้เดี๋ยวเราจะเปิด speed ต่ำๆเนยแล้วค่อยๆหยอดเนยลงไปช้าๆอย่ารีบใส่ถ้าเพื่อนไม่ใช้เนยอุ่นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเค้กมันจะเป็นไตเนอะพอเทหมดแล้วเพื่อนๆก็แค่คนเขาพอเข้ากันแล้วก็หยุดเครื่องตีเลยเราจะไม่ตีนานเกินไปเนอะเพราะเดี๋ยวจะทำให้เค้กยุบอีกนะจ๊ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะปาดอ่างส่วนผสมนิดนึงลองเช็คดูว่าเข้ากันหมดแล้วนะอะไรแบบนี้โอ เคพอได้ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการนำใส่พิมพ์เลย วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นพิมพ์วงกลมขนาดหนึ่งปอนด์เนอะอย่างที่บอกไปว่าเรามีพิมพ์หนึ่งปอนด์เรามันไม่มีก้นเราจะใช้เป็นกระดาษฟอยล์ห่อข้างล่างแล้วก็จะทำการทาไขมันบริเวณข้างล่างแล้วก็ปูด้วยกระดาษไขเนอะส่วนบริเวณขอบๆเนี่ยเราจะไม่ทาไขมันทับอีกชั้นเด็ดขาดเนอะเพราะว่าสปันเค้กมันต้องการการไต่พิมพ์ขึ้นไป ถ้าเพื่อนๆทาไขมันบริเวณรอบนี้น้องเขาจะเหมือนมันจะไหลลงมาเพราะว่ามันเปื้อนไขมันอะไรแบบนี้นะเทเค้กใส่พิมพ์เลยหาเป็นไม้ปลายแหลมเนอะวนเกลี่ยไล่ฟองอากาศเขาจะได้มีความเรียบเนียนนะจ๊ะเคาะพิมพ์สักเล็กน้อยนำเข้าเตาอบเลยอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเราแนะนำว่าการอบเค้กในปอนแบบนี้ได้สองทางเลือกคืออบไฟล่างอย่างเดียวไปก่อนประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็พออีก สิบ นาทีหลังอะไรเงี้ยเพื่อนๆแบบเปิดเป็นไฟบนให้หน้าเขาเกรียมสวยหรือว่าอีกแบบนึงคือเปิดไฟบนล่างพร้อมกันประมาณ สิบ นาทีแรกแล้วก็จากนั้นจะอบแต่ไฟล่างอย่างเดียวไปนะจ๊ะเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าเค้กเขาแตกหรือว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเตาอบเพื่อนๆเพื่อนๆต้องแบบเรียนรู้เตาอบของเพื่อนๆเองด้วยพอเราอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพักเขาเอาไว้ให้เย็นตัวลงเลยนะจ๊ะนำเขาออกจากพิมพ์เพื่อนๆใช้เป็นมีดปลายแหลมแซะบริเวณข้างๆเขาเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอ่าโออ่าตามนั้นเอาน้องฟลอยออกนะจ๊ะกระดาษข้างล่างลอกออกนะจ๊ะอย่ากินเข้าไปนะจ๊ะทุกคนนำออกมาจากพิมพ์เลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยววางไว้บนตะแกรงแบบนี้เลยใช้เป็นมีดอย่างแบบนี้นะมีดตัดขนมปังในการแบ่งครึ่งน้องเขาออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน เท่ากันมาก มาเดี๋ยวเรามาทำการตีครีมกันเลยก็ให้เพื่อนทำการใส่วิปปิ้งครีมลงไปห้าร้อยกรัมมันก็จะเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันจะมีท่อนกลางท่อนบนท่อนข้างๆหลายท่อนเหลือเกินใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยกลิ่นวานิลาอีกประมาณหนึ่งช้อนชาตีเขาจนขึ้นฟูแบบนี้เลยเพื่อนจะต้องถามเข้ามาแน่เลยว่าใช้วิปครีมอะไรใช้มาริโกอันนี้มันเป็นเหมือนลักษณะของครีมเทียมครีมเทียมตีออกมานางก็จะดูฟูสวยเซ็ตตัวดีแบบนี้ตัวนี้รสชาติค่อนข้างอร่อยเลยแนะนำนะจ๊ะหรือว่าใครจะใช้เป็นวิปครีมแท้ก็ได้แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะแบบยุบง่ายละลายง่ายอะไรอย่างงี้เวลาตีอาจจะต้องทำการรองน้ำแข็งเวลาตีนิดนึงถ้าอยากจะให้แบบนั้นเซ็ตตัวได้ดีก็อาจจะมีการละลายเจลาตินเพิ่มเติมใส่เข้าไปก็อันแล้วแต่โอเคพอเราได้ครีมออกมาแบบนี้แล้วใช่เดี๋ยวเราจะทำการตักครีมเนี่ยใส่ลงในถุงบีบเลยวันนี้เราจะใช้เป็นหัวบีบประมาณเก้าแฉกประมาณนี้เนอะที่เป็นบีบออกมาแล้วมันดูเป็นแบบครีมสวยๆตักใส่เลยนะคะใส่แก้วสักนิดหนึ่งเวลาตักครีมใส่มันก็จะสะดวกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นถุงที่ไม่ได้ใส่หัวอะไรเนอะถ้าไม่ใช้ก็เอาไปเก็บแช่ตู้เย็นก่อนละกันถึงเขาจะเป็นครีมเทียมแต่ว่าเขาก็ละลายได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สวยโอเคปะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการประกอบเค้กกันเลยประกอบที่แบบเคี้ยวแล้วมันจะกรอบๆหน่อยคือเหมือนเคยเล่นแล้วไปแล้วป่ะวะมุกเนี่ยเคยเล่นบ่อยมากเพื่อนๆไปเตรียมจานหรือว่าแป้นหมุนหรืออะไรก็ได้ปาดครีมลงไปบริเวณข้างล่างสักเล็กน้อยเพื่อเป็นตัวเชื่อมติดระหว่างเค้กของเรากับถาดแป้นหมุนนะจ๊ะรวมน้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปนะจ๊ะอันนี้มีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป พรมลงไปเลย คือจริงๆ ในส่วนของขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะทำน้ำเชื่อมมาพรมได้เหมือนกันอัตราส่วนก็น้ำสองน้ำตาลหนึ่งแล้วก็ใครแบบจะใส่กินสตรอเบอรี่อะไรนู่นนี่นั่นก็ได้ แล้วแต่จะไม่ใส่ก็ได้ คือการพรมน้ำเชื่อมแบบนี้คือทำให้เค้กน่ะมันมีความชุ่มชื้นไม่แห้งจนเกินไป เหมือนเป็นการเก็บความชุ่มฉ่ำของเค้ก แต่น้ำเชื่อมตัวนี้คือเราชอบกลิ่นมันเหมือนสตรอเบอรี่จริงๆ แล้วคือซื้อมาแล้วไม่หมดสักทีก็เลยต้องใช้แค่นั้นแหละไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะทำการตัดปลายเจ้าตัวถุงนี่สักเล็กน้อย ให้มันมีรูและบีบครีมออกมาได้วนครีมลงไปเลย วางสตรอเบอรี่ลงไปเลยคือนี้ทำกินเองเนาะหั่นหนาๆใส่ไปเลยเยอะๆ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วสตรอเบอรี่กำลังผลิบาน แม่ไม่อาจเป็นดังใจ โอเคพอเราโบกสตรอเบอรี่เสร็จแล้วใช่เดี๋ยวเราก็จะทำการโรยครีมปิดบางๆหน่อยแล้วกันนำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมานะจ๊ะพรมน้ำเชื่อมลงไปวางเขาลงไปเลยจ้านำครีมบีบให้ทั่วบริเวณข้างหน้าแล้วก็ข้างๆเลยจากนั้นเนี่ยก็ใช้สปาตูล่าในการปาดเก็บเขาให้เรียบเนียนสวยงามปาดให้เขาเรียบเนียนโดยเดี๋ยวเราจะปาดบริเวณข้างหน้าก่อนเพื่อนๆเอียงสปาตูล่าประมาณ สี่สิบห้า องศากับครีมเนอะเราค่อยๆแบบปาดไปแบบนี้ถ้าวิปครีมมันแบบปาดแล้วไม่ค่อยเรียบแสดงว่ามันละลายเกินไปแล้วแนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นสักเล็กน้อยแล้วชีวิตเพื่อนๆจะดีขึ้นถ้าแบบเพื่อนๆมือใหม่ที่ปาดมันก็อาจจะยังไม่ค่อยเรียบเนียนอันนี้เราก็ไม่ได้ทำได้เรียบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะฝึกบ่อยๆ มันก็จะเรียบเอง ในส่วนของบริเวณด้านข้างเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเหมือนกัน วางสปาตูล่าในแนวตรงแบบนี้เนาะแต่ว่าเฉียงกับตัวเค้กประมาณ สี่สิบห้า องศาแล้วก็ค่อยๆแบบปาดเข้าไปแบบนี้อย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อยๆ การทำเนี่ยคือสำคัญมากเลยปาดครีมในส่วนเกินเนี่ยออกนะจ๊ะคือถ้าไหนมันแบบเกินก็ปาดออกบ้างเค้กมันจะได้เรียบในบริเวณส่วนของหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆ สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมแล้วก็ปาดเขาเข้ามาแบบนี้ตอนนี้มันละลายแล้วอาจจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่แนะนำว่าควรทำในห้องแอร์นะคะหั่นสตรอเบอรี่เนี่ยสไลด์ให้เขาบางๆเลยปาดลงในส่วนของบริเวณข้างล่างเค้กแบบนี้แต่งวนเขาไปให้รอบเค้กเลยโอเคมาทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการประดับตกแต่งบริเวณส่วนหน้ากันแล้วนะจริงๆเค้กสตรอเบอรี่มันแต่งได้หลายแบบแต่ถ้าเกิดอยากจะได้แบบใน ไอ จี ของเราก็ต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการบีบครีมวนให้มีลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะนำสตรอเบอรี่มานะคะแล้วก็ทำการหั่นใบไม้ออกเขาเรียกว่าอะไรจุกคั่ว something สักอย่างนั่นเพื่อลองวัดไซส์ดูเนื้อเอาที่วางแล้วสวยงามซอยสตรอเบอรี่เป็นลักษณะของลูกเต๋าเนื้อปิดรูของครีมมองมุม top แล้วมันแบบไม่โหวเป็นสีขาวต่อมาเดี๋ยวเราทำการล้อมกรอบกันนะจ๊ะบีบแช่แล้วก็เบาๆแช่แล้วก็เบาๆทำไปเรื่อยๆล้อมกรอบน้องสตรอเบอรี่ไม่ให้เขาซุกซนออกมาข้างนอกแต่งเขาด้วยใบมิ้นท์จะวางใบคู่ใบเดียวใบเฉียงใบอะไรก็วางไปเลยให้เขาดูแบบสดชื่นหน่อยดอกไม้ดอกเข็มดอกอะไรแล้วแต่เอาดอกที่ไม่มีพิษอะเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเจ้าตัว Strawberry Shortcake ในแบบฉบับของเรานะจ๊ะลองทำกินแล้วเป็นยังไงบอกด้วยคือจะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากๆรับประกันยืนยัน confirm แล้วจากคุณยายและญาติญาติเรา <laughs> ใครกินก็อร่อยจริงๆ ใช่ ก็อันนี้เราแนะนำนะว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวก่อนตัด เวลาตัดออกมามันจะได้ไม่ยวบ อยากจะหั่นโชว์เหมือนกัน แต่แบบว่ามันครีมมันเยิ้มแล้ว ก็เดี๋ยวหั่นไปจะซวบแล้วก็จะแบบเสียคำขี้โม้ไปเมื่อกี้ทำอะไรกินดีเนี่ยมาทุกวันพุธศุกร์หกโมงเย็นยังไงก็ฝากกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรน่ารักอร่อยอร่อยแบบนี้อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย แม้ไม่อาจเป็นดังใจที่ต้องการเราต่างรู้คงไม่นานเกินเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อไหรที่สายลมพลัดไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใยกัน คือพี่คิมมาฟังก็จะเสียใจร้องไห้ไปแล้ว